ครับพี่น้องอีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวซิดผู้นี้ครับ วันนี้ก็เจอกันในเช้าวันที่สามสิบสิงหาครับ วันนี้ก็พามาเลาะเบิ่งเห็ดคือเก่าเลยครับพี่น้องไข่ครับ เห็ดไข่อีกสองดอกจูมครับพี่น้อง นี่อีกดอกนึงครับ ดอกที่สาม ก็ต้องขอโทษขออภัยครับ เพราะว่ารอบนี้บ่าวซิดเก็บมาก่อนหน้านี้แล้วครับเห็ดไข่ก็ได้ นี่อีกจูมน้อยนึงครับ สองจูมครับ โอ้โห มีชาวโลกด้วย <laughs> ผึ้งขมครับ เห็ดผึ้งขมสองดอก เจออีกแล้วหนึ่งดอกครับเห็ดไข่ หมายนี่บ่าวซิดบ่เคยมาเด้อพี่น้องเลย เพราะว่าป่าฟางนี่หัน ยังบ่เคยมาเด้ มื้อนี้เสี่ยงดวงมาเบิ่งครับ ว่าสิเป็นตามีเห็ดไข่ให้เก็บอยู่บ่ ถึงสิว่าเคยเข้าป่ามาดุก็จริงนะ ว่าบางพื้นที่บ่าวซิดก็บ่ได้มา ฝั่งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่มาครับ ดอกนี้ยังบ่วิดขี้ดินอยู่ อืม หมายนี้ยังบ่เคยมา ครั้งแรกครับ ก็ถือว่าได้รู้ว่าเห็ดออก เห็ดนาเลครับ เอ้าจูมนึงครับ อืม เสียหายแล้ว ละโงกบานหนึ่งดอกครับ โอ้ยสิออกให้ก็บ่ จูมหนึ่งครับ โอ้เสียชีวิตแล้ว โอ้ยสามสี่ดอกน้อยนี่ก็ยุบเกิดสะเกิดในลืบเลยเฮ็ดไข่ก็ได้ รอดสายตาคนได้อยู่แบบนี้ก็ได้พี่น้องเลย <laughs> หมดแล้วบ่นะ โอ้โหกระติ่งน้อยนึง นี่อีก มาเบิ่งเห็ดไข่ไม้ลบฝนครับ อยู่ในถ้ำ เห็นบ่โอ้โหขาวๆอยู่คือๆอยู่พี่น้องเลย นี่ โอ้ ดอกเดียว โอ้คืออยู่ อ่ะมีเจ้าของฮะขอก่อน ดอกน้อยครับ เห็ดผึ้งครับ สองดอก อ๋อเหยียบแล้วเนาะนี่ เหยียบแล้ว บ่เห็นโอ้สูงไวละ นะเบิ่งอีกไม้นี่ โอ้นี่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 เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ ดอกนึงครับ แถมด้วยเห็ดถ่านดอกนึงครับ นี่อีกจูมนึง อืมจูมสวยอยู่จูมนี่ อ้าวเราว่ามืดแล้วยังอยู่พี่น้องเลยโอ้ หาบ่ทั่วก็บ่เห็นนอนนี่เห็ดไข่ก็ได้อืม นี่อีกจูมนึง หาบ่ทั่วก็ได้ ได้สำนี้แล้วครับพี่น้องมื้อนี้ผลการหาก็ได้ คลิปนี้ก็สิพอไว้สำนี้แล้วครับ เพราะว่าตอนนี้แบตก็เริ่มสิเบิดแล้ว บ่ได้ชาร์จไว้ครับพี่น้องแบตก็ได้สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้สำนี้แล้วครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สรุปการหามื้อนี้ครับพี่น้อง ก็สิมีให้พอได้เก็บอยู่เฮ็ดก็ได้แต่ว่าบ่สิถ่ายให้ได้เบิ่งบ่ได้หลายครับแบตโทรศัพท์เบิดครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิพอไว้สำนี้แล้วครับมื้อนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ